เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพาโจรสายธนูของเรานะครับผมไปเดิน steal กันที่กล่องของขวัญกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะได้รู้กันว่าโจร Dex เยอะๆเนี่ยเวลา steal เนี่ยมันได้เงินดีแค่ไหนนะครับ สำหรับใครที่มาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ สำหรับโจรตัวนี้นะครับผมเป็นโจรสายธนูเพื่อรอที่จะเล่นเป็น Rogue ธนูนะครับผมซึ่ง Dex ของมันเนี่ยมีถึง70นะครับผม Dex 70 INT 30นะฮะแล้วก็มี AGI อยู่ที่53หน่วยนะครับเลเวลอยู่ที่66นะครับก็เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เนี่ยไปเดิน steal กันที่ตัวกล่องของขวัญนะครับผมที่อดิบาลันนะฮะ ถามว่าทำไมต้องไปกล่องของขวัญนะครับผมเพราะว่ากล่องของขวัญเนี่ยถ้าเดินตีปกติเองเนี่ยตัวกล่องของขวัญเองมันไม่ค่อย drop ขยะเท่าไหร่นะครับผม drop น้อยอะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราลองเอาไป steal ดูเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ของดีๆเยอะนะฮะ เพราะว่าถ้าแบบไม่ต้องรอ drop แล้วให้มันกดแล้วได้เนี่ยน่าจะ work นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวิธีการไปเนี่ยก็ไปจากอดีบลันเมื่อกี้ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับผมก็ คุยกับซานต้าตรงใกล้ๆกับตัว Clock Tower นะครับผมเขาก็จะพามาที่เมืองทางเข้าเมืองลูตี้นะครับให้เราเดินขึ้นไปที่ warp ด้านบนนะครับผมเราก็จะเจอกับ เมืองลูตี้นะฮะเข้ามานะครับผมแล้วก็ขึ้นไปที่ตรงด้านบนสุดเลยนะครับ เนี่ยถ้าใครไปไม่ถูกก็คือไปตามทางรถไฟก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะก็เดินตรงขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้ นี่นะผมนี่คือ Toy Factory ชั้น1นะครับผมสิ่งที่เราต้องไปก็คือชั้น2ตรง warp แดงตรงกลางนะฮะแล้วก็เดินไต่กล่องของขวัญขึ้นไปนะครับเข้าไปเลย พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นนี่ครับผมที่เก็บเลเวลนะครับผมของเลเวล60จริงๆมาได้ตั้งแต่ประมาณสัก45ก็มาได้แล้วนะแต่แค่ตรงนี้มันมีเวล60พอดีเราก็ขอซะหน่อยแล้วกันนะผมที่นี่เนี่ยเขาก็มีคนรับใบฮิวด้วยนะครับผมใบฮิวนี้รู้สึกจะได้จากคุกกี้นะฮะสงสัยไม่อยู่นะครับผมนี่เป้าหมายของเราคือ2ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวควิเซอร์นะครับผมกับมิสเคทนะฮะ เอาจริงๆเน้นไปที่มิสเคทเป็นหลักเพราะว่ามิสเคทขยะมันแพงนะครับผมจริงๆก็นี่ครับผมคุกกี้ก็ได้นะ คุกกี้ก็เดินเข้าไป steal เลยฮะป๊าบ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  Dex 70นะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะมาถึงตัวแรกได้ pearl เลยนะฮะ เดี๋ยวกด bubble gum ก่อนแล้วกันนะครับ ป๊าบเข้าไป แล้วก็กดคุกกี้ไปตัวที่2 steal 2ทีไม่ได้ก็ไม่เอานะผมเรายิงเห็นไหมครับว่าขนาด Dex 70นี่ยัง steal ติดบ้างไม่ติดบ้างเลยนะฮะ นี่กดไป3ทีแล้วเนี่ยยังไม่ติดเลยนะครับ ตีซะหน่อยตีเรียกมอนเรียกมอนเสร็จปุ๊บ steal นะผมเงียบกิ๊บนะฮะ Dex 70เอาเขาไม่อยู่จริงๆนะครับผมที่นี่เนี่ย อันนี้ตัวนี้ขอเถอะ โอ้โหโอ้โหไปไงฮะกดไปจะหมดหลอด ไหนนะครับผมไหนเนี่ย item เนี่ย เห็นไหมครับผมนี่เขาก็เอามา steal เหมือนกันนะฮะเราก็ steal นะครับผมอย่าไปยอมนะฮะ คือโอกาสในการ steal สำเร็จเนี่ยอยู่ที่ deck เรากับ deck เป้าหมายนะครับได้ใบฮิวมาแล้วได้มา 8K แล้วตอนนี้ใบฮิวเนี่ยเขาไปใช้ใน guild war กันนะครับผม เฮ้ยเอาว่ะ steal ได้ pearl นะครับ ก็ผมว่าถ้าจะเอา steal คุ้มๆนะ steal กล่องของขวัญกับคุกกี้เขียวนะครับผมมีโอกาสน่าสนใจมากนะฮะใบฮิวก็คุ้มนะครับผมของขวัญเนี่ยก็มีแต่ของ rare ๆนะผมอย่างน้อยๆถ้าพลาดมาเนี่ยก็จะได้พวกอะไรนะซากอนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวฮอลโลเข้าเนี่ยก็มี Snatcher นะครับผมก็จะ steal ได้อัตโนมัตินะครับก็จะชิลกว่านี้อีกนะครับอันนี้มันแบบยังต้องกดมืออยู่ไงนะครับพอ SP หมดเราก็เหงาๆแล้วนะครับผมเพราะว่า ต้องรอโลเข้านะครับผมน่าจะบันเทิงนะฮะเนื่องด้วยที่นี่เป็นแหล่งหาเงินที่ค่อนข้างโอเคสำหรับคนเลเวลไม่เยอะมากนะครับผมก็เลยจะเป็นที่ที่คนเยอะนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าพวกต้นไม้ลิงนะต้นไม้ลิงคือเยอะมากนะครับ อันนี้ได้มานาเคิลก็โอเคนะประมาณ 200-300 นะครับผมจริงๆเราเก็บ SP ไว้ steal พวกกล่องดีกว่าน่าจะ work กว่า กล่องมันขยะโหดอะนะครับขยะมันแพงอะแต่ละชิ้นอะแต่มัน drop ยากนะครับ นี่ครับเห็นไหมโจรหลายๆคนก็เนี่ยใช้วิธีการ steal เหมือนกันนะครับ steal ไป steal ไปโอ้โหเงียบกิ๊บนะ ไร้สัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเอ้ย candy cane อันนี้ก็ไม่ค่อยแพงอันนี้ราคานิดหน่อยนะครับผมไม่เยอะไม่เยอะนะครับ จริงๆเราน่าจะเอาเป็นมีดมานะ เพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยแพ้ธาตุเท่าไหร่อ่ะ ดังนั้นการใช้มีดก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับผมแทนที่จะใช้ธนูยิงเพราะเราไม่ได้ใส่หมวกงูมาด้วยนะครับ มันก็เลยจะยิงแบบธรรมดายิง300นะฮะ เห็นปะครับว่าปกติเนี่ยขยะจากกล่องของขวัญเนี่ยแทบไม่ drop เลยนะครับก็เลยต้องใช้วิธีการ steal เอาแทนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาดูแล้วกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรดีๆกลับไปบ้างนะครับผมมีขยะโอเคไหมกับค่ากรรมของเรานะฮะ เอาละครับครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของของตัวนี้กันก่อนนะครับผมของของตัวนี้นะครับผมมีหมวกปิโกปิโก้นะฮะเอาไว้เพิ่ม FPD 5 เปอร์แล้วก็วิ่งเร็วตลอดเวลานะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีพีทคอย AB ให้เนี่ยอันนี้ดีมากๆเลยนะฮะ ต่อมาคือ Gloating Balloon เพิ่ม drop rate 5% นะครับเพิ่ม XP 5 เปอร์นะฮะ แล้วก็เสื้อนะครับผมอันนี้แนะนำสำหรับใครที่จะเป็น Rogue นะครับผมแนะนำหาซื้อไว้นะครับก็คือนินจาสูตร AGI +1นะครับผมแล้วก็ใส่คู่กับชิโนบิแซนะฮะจะเพิ่ม AGI +1แล้วก็ Strength +1ด้วยนะครับผมและที่สำคัญตรงนี้ฮะลดการใช้งาน SP ลง 20% นะครับผมเพิ่ม Max HP 300 หน่วยถ้าใช้ร่วมกับนินจาสูตรด้วยนะครับผมหมายความว่าจากปกติ steal เราใช้ 10 หน่วยใช่ไหมแต่ใช้จริงจะเหลือแค่ 8 หน่วยนะครับผมเพราะว่าลดไป 20% ตรงนี้นะฮะ ก็จะทำให้เรา steal ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนอาวุธเนี่ยยังเป็นกักคุงบวก5โง่ๆอยู่เลยนะครับผมธนูเป็นธนูไฟนะฮะรองเท้าเป็นรองเท้าแดงโซฮีนะครับ ตัวประดับข้างนี้เป็นคลิปใส่โยโย่นะครับผม หรือถ้าใครอยากได้ Dex เพิ่มเนี่ยก็ใส่เป็น glove ก็ได้นะครับผม glove ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วน stat ก็เหมือนเดิมฮะ AGI 53 INT 30 แล้วก็ Dex 70 นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า Dex 70 เนี่ยมันก็ไม่ได้ steal ง่ายนักหรอกนะครับผมก็บางตัวเนี่ยกดจนหมดหลอดก็ยังไม่ได้ก็มีนะครับสำหรับ Myst Case เนี่ยนะฮะส่วนคอร์สนะผมอันนี้เป็น Fog Hat นะครับเพิ่ม Regen HP นะฮะแล้วก็มีคอร์สคีคอร์ส AGI บวก1แล้วก็คอร์ส AGI บวก1ครับผมแล้วก็มีคอร์สอันนี้ครับ SP บวก50 หน่วยนะฮะซึ่งของของเรานะครับผมที่ได้มาเนี่ยก็จะมีนี่ครับผมใบฮิล2ใบนะครับผมอยู่ที่ 17,000 นะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูพวกขยะอื่นๆดูมาดูขยะของเราบ้างดีกว่านะครับผมก็จะมีนี่ครับผมไข่มุกนะฮะ5อันนะครับผม5อันนี้ก็ 11,000 แล้วนะครับจริงๆถ้าขายคนเนี่ยแพงกว่านี้อีกน่าจะได้สัก 4,000 น่าจะได้นะฮะหรือเบคคุกกี้นะครับผมอันนี้ใบฮิวไว้นะฮะนี่ครับผมเค้ก30 ก้อนนะครับผมโคตรเยอะนะครับผม บอกเลยว่าเค้กส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการ steal นั่นเลยนะครับอันที่ drop ลงพื้นด้วย bubble gum เองเนี่ยค่อนข้างน้อยนะเพราะมัน drop ยากนะครับผมส่วนใหญ่นี่ที่ได้มาจากการ steal เนี่ยเกิน 10 แน่นอนนะครับ แล้วก็พวก barnacle อะไรพวกนี้นะครับผมมี iron นะฮะนี่แล้วก็มีโอลี่เล็กอันนี้น่าจะ drop มาจากคุยเซอร์นะครับผม1อันแล้วก็นี้เป็นรองเท้าแดงนะครับผมรองเท้าแดงนี่ผม steal ได้นะครับจากคุกกี้แดงมั้งน่าจะใช่นะฮะ หรือคุกกี้เขียวได้แหละนะครับผมก็ได้มาอีก1อันนะครับผมก็รวมๆรอบนี้นะผม 70,000 นะฮะเอาเดี๋ยวเอา 70,000 ก่อน 70,000 นะครับผมคูณนะฮะ OC 1.24 นะครับผม 86,000 นะฮะแล้วก็บวกเมื่อกี้เข้าไปอีก 17,000 นะครับผมเป็นค่าใบฮิวนะครับผมได้มา 130,000 นะครับผมโอริกับเท้าแดงนี่ก็บวกอีกสัก 10,000 นะครับผมบวกไปอีก 10,000 นะฮะ ปุ๊บรอบนี้นะผมก็1กรัมได้มา 110,000 Zeny นะฮะถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับเลเวลเท่านี้เลเวล66นะครับผม stat ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่พอเราเป็นโจรเฉยๆอย่างเงี้ยถ้าเรา SP หมดคือจบเลยครับผมเราจะไม่สามารถ steal ต่อได้แล้วไงนะครับแต่ถ้าเราเป็น rogue อย่างเงี้ยถึง steal หมดเราก็มี skill Snatcher นะครับผมตีๆไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ steal เองและแนะนำว่าจริงๆแล้วถ้ามาที่เนี่ยเปลี่ยนเป็นมีดก็ได้นะ เพราะว่าธนูเองอ่ะมันไม่มีตัวแพ้ธาตุอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมีดก็ได้อาจจะเป็นพวกกาดิอุสแต่มาคัดอะไรก็ได้นะผมถ้างบน้อยๆนะครับผมจะได้ตีให้มันแรงยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่ามีดอย่างน้อยก็มี double attack นะครับก็จะฆ่ามอนเร็วกว่านี้อีกนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ารอบนี้นี่ ฆ่ามอนค่อนข้างช้าเพราะยิงแค่300เท่านั้นเองแล้วไม่ได้เอาหมวกงูมาด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม แนะนำว่าเก็บ SP ไว้ steal แค่ Myst Case ก็พอแล้วนะครับผมลอง steal ตัวอื่นแล้วไม่คุ้มจริงๆ คุ้มแค่ Myst Case อะกดเข้าไปเลยครับผม ถ้าเอาชัวร์ๆก็กดสัก 5-6 ทีนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ตีทิ้งเลยนะครับผมไปหาตัวใหม่เอานะฮะก็ถือว่ารอบนี้โอเคอยู่นะครับ เค้กเนี่ย30 อันนะครับผมเยอะอยู่เยอะอยู่ คือถ้า Rogue เนี่ยน่าจะสบายกว่านี้ เพราะว่า Rogue มันฆ่ามอนเร็วกว่าตอนเป็นโจรนะฮะ แล้วก็ Max SP เยอะกว่าด้วย steal มันกว่าเยอะนะครับผม ก็เอาไว้เดี๋ยวเป็น Rogue เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวมาลองให้ใหม่แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ